ก่อนจะลงมือทำติดกาวนะเราต้องทำความสะอาดด้วยกระดาษทรายก่อนใช้กระดาษทรายถูชิ้นงาน ก่อนเปิดหน้าชิ้นงาน พอเราใช้กระดาษทรายถูเปิดหน้าชิ้นงานเสร็จเราก็ใช้น้ำยา ตัวเนี้ยน้ำยากัดตัวเนี้ย คือตัวเนี้ย เวลาใช้เนี่ยใช้ทีเราไม่ได้ใช้เยอะนะใช้ เนี่ยทีละหยดสองหยดเองนะไม่ได้ใช้เยอะนะเนี่ย ใช้ทาทั่ว พอทาทั่วแล้วเราคิดว่าทั่วแล้วเราก็ทิ้งไว้ พักหนึ่ง พอมันแห้งคิดว่ามันแห้งแล้ว ประมาณสัก1 นาทีแหละพอมันแห้งแล้วเราก็มาตามด้วย กาวตัวเนี้ย คือถ้าเราจะใช้กาว AB เลย ถ้ามันในกรณีที่แผลมันเยอะมันเปลืองเราต้องใช้ตัวนี้ให้ประสานก่อนแล้วตัวนี้ช่วยมายึดเกาะอีกทีหนึ่ง และกาวตัวนี้เวลาใช้อ่ะ ทากาวก็เหมือนกัน ถ้าเราจะใช้อ่ะ นี่กาวที่เราผสมเลยนะ เนี่ยเราก็ปาดไปทางเดียวกันนะเทคนิคคือปาดกาวไปทางเดียวกันอย่าปาดอย่างนี้ปาดอย่างเงี้ยปาดอย่างเงี้ยและอีกชิ้นนึงที่เราจะมาประกบกับชิ้นงานเนี่ยเราก็ ปาดในทางเดียวกันอย่างเงี้ย เนี่ย เสร็จเราดูมันแล้วเราปล่อยมันให้แห้ง ปล่อยมันให้แห้ง คำว่าแห้งคือเรามือแตะแล้วไม่ติดมือเราอ่ะถือว่ามันแห้งแต่ถ้ามันยังติดมืออย่างเงี้ย ยังเปียกเงี้ยคือมันยังไม่แห้ง เนี่ยปล่อยแห้งทั้งสองฝั่ง ปล่อยแห้งทั้งสองฝั่ง พอมันแห้งเดี๋ยวเราค่อยไปประกบ ชิ้นงาน และเก็บตัวอย่าง AB อีกที นะครับปะ ยังไม่แห้ง คำว่าแห้งคือมันต้องไม่ติดมือเราอ่ะตอนนี้เนี่ยมันไม่ก็ติดมือเราแล้วเราก็ติดชิ้นงานลงไปเนี่ย เดี๋ยวจะมาเราติดชิ้นงานเลยนะ มันก็จะติด พอมันเสร็จแล้วนี่แหละวิธีนี้เราค่อยมาเก็บด้วยยางตัวนี้ มาช่วยเก็บอีกเหมือนเราต้องการจะเก็บเนี้ยแล้วก็ ยางนี้ใช้มือปาดขึ้นมาเลยก็ได้แล้วก็ซีลให้แน่นๆอย่าให้มีอากาศเข้าซีลแน่นๆเข้ามาเลยแล้วปล่อยไว้ซีลแล้วทิ้งไว้ทีเนี้ยมันก็จะยิ่งหนึบติดทนนานเนาะปะ โอเคนะรู้เรื่องวัยรุ่น